มาดูในส่วนของโช้คนะ ผมบอกเลยมาซูมดูข้างด้านในเห็นไหมใหม่ มากจุดเชื่อมต่อน็อตต่างๆนะ ให้ดูช้าๆเลยนะครับ ไม่มีการทำสีนะ เครื่องเดินสะดวกนะฮะเสียงเพราะมากเลยนะครับ เป็นเครื่อง Blue Power ด้วยตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัว L แล้วแต่เป็นตัว L ที่ยกสูงนะเขาเรียกว่า Highlander ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ คุณแอปนะฮะ จากสยามนิสสันอุบล ข้างๆนี่เลย รถมือ สอง เข้ามาใหม่ แบรนด์ชั้นนำนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมรีวิวเลย ตัวนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัว L นะครับ เครื่อง Blue Power นะครับ ปี สองพันสิบหก เลยนะครับ บอกเลยสภาพเอี่ยมมากนะ อันนี้เพิ่งลงเลยเมื่อวานเองนะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะ บอกเลยมาตัว L นะฮะ ตัว L ตัวนี้ออกป้ายแดงประมาณ เจ็ดแสน กลางเลยนะฮะ เราเริ่มที่กระจังหน้าเลย กระจังหน้าเนี่ยลูกค้าจะเห็นได้เลยเนี่ยตัว L เนี่ยตัวเนี้ยเป็นโครเมียมมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะฮะ ไฟทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วนะฮะ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วมี daytime น้อยๆมาให้ด้วยนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัว L แล้วแต่เป็นตัว L ที่ยกสูงนะ เขาเรียกว่า Highlander ของในกลุ่มของ Isuzu เนี่ยจะเรียกว่า Highlander นะฮะ ตัวนี้จะให้ไฟตัดหมอกมาแล้วด้วยนะครับ ทั้งคู่เลยนะฮะ รถปี หนึ่งหก นะฮะ ไฟใสสะอาดลองดูได้นะฮะ อันนี้รถเดิมนะฮะ รถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชน ไม่มีเฉี่ยว ไม่มีการทำสีแต่อย่างใด สีบางๆเลย มาดูทางด้านซ้ายต่อนะ อืม โอเคครับ มาต่อในส่วนของยาง ยางนี่ผมบอกเลย เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ไซส์ สองสี่ห้าเจ็ดสิบ สิบหก นะฮะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เองเลยนะครับ บอกเลยว่าใหม่ๆ ลูกค้าใช้ไปปุ๊บพร้อมทุกขนเงินล้านเลยบอกเลยนะครับ มาดูในส่วนของโช้คนะ ผมบอกเลยมาซูมดูข้างด้านในเห็นไหมใหม่ มาก บอกเลยนะ รถปี หนึ่งหก ดูดิ โช้คนะฮะ ด้านข้างด้านในยังเหมือนเดิมเลยนะ แบบอันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยไม่มีการดัดแปลงแต่อย่างใดนะครับ มาในส่วนของด้านข้างนะฮะ wording Highlander นะฮะ บ่งบอกถึงว่าเป็นกระบะยกสูงนะฮะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยมีอยู่นะฮะตรงนี้ ตัวนี้ด้ามจับเป็นโครเมียมแล้วนะฮะ ด้วยการที่เป็นตัว L นะครับ ตัวนี้มีคิ้วมีฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ได้ไปเป็นตัว Highlander นะฮะ ก็จะมีบันไดข้างด้วยนะฮะ แข็งแรงคงทนนะครับ มาดูข้างหลังต่อ ผมจะพามาดูรอบคันก่อนนะฮะ คันนี้ในเรื่องของตะเข็บข้าง ผมให้ดูนะ ตะเข็บข้างเดิมนะฮะ บอกเลยว่าเดิมมากนะฮะ เดิมเดิม เราขายความเดิมลูกค้าเนาะนะครับ ยางเป็นยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ อย่างที่ผมบอกไปเนาะ มาปุ๊บพร้อมเลยนะครับ ในส่วนของข้างหลัง Carryboy จริงๆอ่ะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบ Carryboy แต่ผมบอกนะเวลาผมขายผมขายทั้ง Carryboy เลยนะฮะเพราะว่า Carryboy ตัวเนี้ยถ้าลูกค้าซื้อมาติดเองใหม่ๆ สามหมื่น นะอันนี้เท่าที่เช็คราคาเนอะนะครับขายไปแบบนี้เลยนะครับติดฟิล์มมีกุญแจให้นะครับบอกก่อนว่าคันนี้ลูกค้าได้ไปกุญแจพร้อมนะครับสองดอกเลยนะครับมีเล่มด้วยนะครับลูกค้านะครับในส่วนของไฟหลังนะครับก็จะมีริ้วรอยนิดนึงนะครับตามการใช้งานนะฮะเป็นรอยขูดๆนะฮะตรงนี้สามารถขัดได้นะครับลูกค้าไม่เป็นไรไฟยังสวยงดงามอยู่นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ นะครับตัวนี้นะฮะเครื่อง ดี ดี ไอ ก็มี wording ให้อยู่นะครับในส่วนของ Carryboy เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนิดนึงอ่ะเห็นไหมคือลูกค้าสามารถเอามาทุกของอะไรได้นะเนี่ยตรงเนี้ยกันกันแดดกันลมกันฝนได้เลยนะครับคันเนี้ยพร้อมทุกเงินล้านนะครับลูกค้าได้ไปเนี่ยขนเงินขนทองแน่นอนเลยคันนี้นะดูจากลักษณะ liner ดูนะลูกค้าไม่ค่อยได้ทุกนะอันนี้ต้องบอกก่อนลูกค้าเดิมเนี่ยไม่ค่อยได้ทุกนะฮะอันนี้ลูกค้าเดิมแกขายแกอยากได้เงินด่วนนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราก็เลยรับช่วยแกซื้อมานะครับในส่วนของตะเข็บนะฮะบอกเลยนะฮะด้านข้างน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมนะฮะไม่มีขยับนะฮะดูอีกด้านหนึ่งด้านซ้ายอันนี้ก็น็อตเดิมนะครับน็อตเดิมบอกเลยน็อตเดิมนะครับตัวนี้นะฮะมีกระไดนะฮะกันชนหลังมาให้เรียบร้อยแล้วหนาแน่นของเดิมจากศูนย์เลยนะครับไฟส่องสว่างด้านหลังนะครับสวยงามปีหนึ่งหกนะครับบอกเลยว่าสวยคุ้มมากและได้ Carryboy ด้วยนะครับภาพรวมนะครับของคันนี้ดูเลยยางเหมือนกันสี่เส้นเป็นยางใหม่หมดเลยนะครับต้องบอกก่อนเป็นยางใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวยังไงในเรื่องของ detail ผมพาไปดูภายในอีกรอบหนึ่งโอเคครับครับ เข้ามาดูในส่วนของภายในเนาะจุดเด่นจุดแรกเลยที่ผมบอกไปคือ อ่าถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า แอล เนี่ยจริงๆปกติแล้วไม่ใช่เบาะหนังนะจะเป็นเบาะผ้านะครับอย่างที่ผมบอกไปเนาะอันนี้ลูกค้าเดิมเขาติดมาให้นะเป็นเบาะผ้าเดินด้ายแดงนะครับอันเนี้ยเรายังไม่ค่อยได้ทำความสะอาดรถเนาะเดี๋ยววันที่ส่งมอบจะเนียบกว่านี้ข้างหลังก็เป็นหนังเหมือนกันนะครับหนังทั้งคันเลยอันนี้ลูกค้าทำให้นะครับอย่างที่บอกไปเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งแป๊บหนึ่งนะครับนะฮะในส่วนของที่นั่งนะฮะบอกเลยว่ากว้างขวางสบายเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะฮะตัวนี้ได้กระจกไฟฟ้าแล้วนะฮะทั้งสองข้างเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทนิดนึง นะฮะเสียงเพราะนะฮะแอร์เย็นบอกเลยนะครับมาถึงจุดแรกก่อนเลยนะครับตัวระบบ Entertainment ตัวเนี้ยรองรับอะไรมั่งรองรับบลูทูธนะ เอ็ม พี สาม นะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ก็ ก็รองรับนะตัวนี้บอกเลยค่อนข้างครบครันมากในส่วนของแอร์นะฮะแอร์เนี่ยเย็นมากเลยนะผมบอกเลยนะแอร์เนี่ยค่อนข้างเย็นเลยแอร์ยังเป็นระบบ manual อยู่นะตรงนี้ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับมาดูกันเลยนะฮะลูกค้าเนี่ยใช้ประมาณสักห้าปีกว่าแล้ว ไม่อยู่ที่นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสี่สิบสาม กิโลเท่านั้นเองนะครับก็คือว่าเป็นมาตรฐานเลยผมบอกให้นะครับก็คือไม่ไม่ได้เยอะมากนะฮะไม่เหมาะสมกับการใช้งานปกติทั่วไปนะครับมาดูในส่วนของสภาพต่อไปนะฮะตรงเพดานนะฮะอันนี้ลูกค้ายังไม่ได้แกะเลยนะคันเนี้ยผมต้องบอกว่าจริงๆอ่ะลูกค้าเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงมือเดียวใช้นะครับมือเดียวเล่มลำดับเดียวนะครับออกป้ายแดงด้วยนะครับตรงนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยนะฮะตรงนี้ฝ้าเพดานมีเลอะนิดนึงนะครับตรงนี้มีที่เก็บแว่นด้วยนะครับไฟส่องสว่างนะฮะยังติดนะฮะเหมือนเดิมนะครับใช้ได้งานได้ปกตินะครับเก๊ะนะฮะมีเก๊ะบนเก๊ะล่างนะครับใส่ของนะครับตรงนี้มาในส่วนของ detail ผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆคันเนี้ยมันน่าใช้ยังไงคือคันเนี้ยต้องบอกเลยว่าก่อนลูกค้าออกไปนะเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลพวกของเหลือให้ลูกค้าหมดเลยนะครับหมายความว่าลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วก็คือออกไปพร้อมใช้งานเลยยางใหม่นะครับรถใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนจุดอาร์คต่างๆต่อครับ มาดูในส่วนของน็อตเชื่อมต่อประตูนะฮะโอเคครับผมให้เริ่มเลยนะฮะตรงนี้ก็เป็นน็อตนะฮะน็อตเชื่อมต่อประตูหลังนะฮะตัวนี้เป็น smart cap ว่าง่ายๆเนาะนะฮะเนี่ยน็อตเดิมนะไม่มีไขไม่มีการทำสีแต่อย่างใด เดิมๆเลยนะฮะตัวนี้เป็นสีฟ้าของ Isuzu เขาเป็นสีฟ้า metallic ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับในส่วนของเม็ดอาร์คนะฮะโอ้โหแน่นมากเลยไม่เคยแกะเลยนะครับมาดูกันนะฮะเรียงตัวสวยนะฮะเรียงตัวสวยบอกเลยเรียงตัวสวยนะฮะผมให้ดูเลยเป็นจุดๆค่อนข้างแน่นเลยตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ นะครับมีฝุ่นนะอันนี้คือฝุ่นนะผมบอกเลยเห็นไหมสวยๆเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สวยๆเดิมจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างนะเห็นไหม น็อตแก้มนะฮะขวายังอยู่ครบนะก็คือไม่มีรอยไขแต่อย่างใดนะครับน็อตข้างประตูเชื่อมข้างประตูนะยังเหมือนเดิมนะครับนะฮะจุดแต้มอาร์คจากโรงงานอยู่ครบนะบอกเลยว่าคันนี้จริงๆอ่ะค่อนข้างสดใหม่จริงๆนะบอกเลยนะครับ คันนี้ไม่ตรงศูนย์นะฮะเข้าศูนย์ประจำเลยนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะตรงนี้นะฮะ อีกอย่างนี้ผมชอบนะคือเสียงประตูเขายังเพราะอยู่เลยนะฮะเสียงดีมากนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราไปอีกด้านหนึ่งกัน มาดูในส่วนของอีกด้านหนึ่งนะผมไล่ไปดูนะจุดเชื่อมต่อน็อตต่างๆนะให้ดูช้าๆเลยนะครับไม่มีการทำสีนะโครงสร้างเดิมเมื่อกี้เราดูทางด้านซ้ายแล้วอันนี้มาดูทางด้านขวาต่อนะครับน็อตเหมือนเดิมนะครับจุด mark จากโรงงานตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมเห็นไหมครับกล้องมาดูเลยเห็นไหมแดงๆนะครับในส่วนของ อือหือ แน่นมากโอเคนะครับตรงนี้อยากให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะฮะ นะฮะจุดอาร์คเขายังเดิมๆอยู่เลยนะครับไล่ช้าๆเลยนะฮะเดิมมากๆนะครับบอกเลยว่าคันนี้เดิมมากๆนะครับแล้วในดูในส่วนของแก้มแก้มอีกข้างหนึ่งแก้มซ้ายนะอันนี้ก็เดิมเห็นไหม นะครับให้ลูกค้าดูอย่างนี้เลยนะครับเดิม นะครับไล่ไปประตูนะครับจุดแต้มอาร์คนะครับกล้องซูมเข้าไปนิดนึงนะฮะเข้าไปข้างในนิดนึงนะฮะให้ลูกค้าได้ดูเดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกันต่อโอเคครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องเนอะอย่างที่ผมบอกไปเนอะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นะ แรงขับสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลย บอกเลยว่ารถคันนี้นะฮะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของจุดแต่ละจุดกันนะฮะฝากระโปรงฝากระโปรงเนี่ยต้องบอกนะอันเนี้ยยังสกปรกอยู่นะ อันเนี้ยเดิมนะครับเห็นไหม ร่องข้างนะครับ ข้างในซอกในยังเดิมอยู่นะครับน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมมากเลยจุดอาร์คแต่ละจุดยังเดิมๆเลย ดูซอกในนะฮะดูซอกในนะฮะ เดิมหมดเลยเห็นไหมนะครับฟังเสียงเครื่องแป๊บหนึ่งสักห้าวิอ่ะ นะฮะเครื่องเดินสะดวกนะฮะเสียงเพราะมากเลยนะครับเป็นเครื่อง Blue Power ด้วยตัวนี้นะครับแล้วก็น็อตแต่ละจุดเห็นไหมเดิมมากๆเลยนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับแผ่นเพจของ Isuzu นะครับเหมือนเดิมสวยใสไม่มีรอยแกะรอยแงะแต่อย่างใดนะผมบอกไว้เลยนะครับในส่วนของแก้มนะครับ อีกข้างหนึ่งนะด้านขวามือนะฮะยังเหมือนเดิมนะครับยังเดิมเดิมนะครับโอเคครับซอกในน็อตซอกในนะครับแล้วก็น็อตเชื่อมต่อฝากระโปรง ไม่มีแกะเลยแม้แต่จุดเดียวบอกเลยคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากนะฮะอย่างที่ผมบอกไปเนื้อออกห้างคุณ เจ็ดแสน กว่าตอนเนี้ยอยู่กับผมละ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะเดี๋ยวไงท้ายคลิปผมบอกราคาอีกรอบหนึ่งนะครับจริงๆคันเนี้ยตั้งราคาไว้ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น เลยนะแต่อันเนี้ยคือมาลดโปรโมชั่นนะแผงกันความร้อนนะอย่างที่บอกไปเนาะเนี่ยรถ ห้าหก ปีแล้วแต่แผงกันความร้อนเขายังเนียนๆอยู่เลยนะครับไม่มีรอยยุบรอยบุบแต่อย่างใดนะครับไม่มีรอยฉีกด้วยนะครับฝากระโปรงนะฮะยังเดิมๆจากโรงงานอยู่เลยจิกกดนะครับยังคือรูปเหมือนเดิมนะครับในส่วนของนะครับสติกเกอร์ต่างๆคำเตือนมอกหลายๆอย่างนะฮะยังอยู่ครบหมดเลยนะครับตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าคันนี้เดิมมากนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนอะผมฝากคันนี้ด้วยนะฮะ Isuzu D-Max นะฮะ หนึ่งจุดเก้า นะครับเกียร์ manual นะครับตัวนี้เป็นตัว L ปี สองพันสิบหก นะครับบอกเลยว่าจริงอ่ะผมตั้งหน้าร้านคันนี้คือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ท่านผู้ชมที่ดูคลิปผมอันนี้เลยนะผมบอกเลยผมให้ราคาพิเศษเหลือเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทขอย้ำอีกรอบนะครับเหลือเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยนะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะตั้งตัวนะครับคันเนี้ยจริงๆอ่ะยอดล้นเกิน ห้าแสนสองหมื่น เลยด้วยซ้ำใครอยากได้เงินเหลือไปทำทุนธุรกิจต่อไปนะครับคันนี้บอกเลยเป็นตัวเลือกที่ดีมากนะครับและอย่างหนึ่งคันนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้ด้วยนะครับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับบอกเลยว่าคุณได้คันนี้คุณได้อะไรหนึ่งนะครับยางใหม่นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรับประกันเครื่องเกียร์หกเดือนนะครับอย่างที่สี่ก็คือว่าคุณได้ Carryboy ไปด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งก่อนท้ายคลิปละเดี๋ยวผมแถมด้วยนะกล้องติดหน้ารถนะครับแล้วก็ก่อนส่งมอบผมมีอบโอโซนแล้วก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโควิดให้ด้วยโอเคนะลูกค้าสบายใจได้เลยในสภาวะโควิดถึงเป็นรถมือสองแต่เรามีการฆ่าเชื้อให้ลูกค้าอย่างแน่นอนโอเคครับนั้นยังไงก็ผมขอฝากคลิปนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้น contact ทีมขายไว้ให้ และก็สำหรับลูกค้าที่เพิ่งมาดูคลิปผมคลิปแรกนะครับ ช่วยกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป เผื่อครั้งหน้านะฮะผมมีรถอะไรดีๆ มานำเสนอเพื่อนๆทุกคนอีกนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับช่องของผมนะครับ รถมือสอง ดีออโต้กรุ๊ป by สยาม Nissan อุบลนะครับ ขอบคุณครับ